ตาหนอมไถนาหว่านเนาะ ไถนาหว่านข้าว โอ้ย บ่ต้องมีรถใหญ่ก็ได้ตั๊วนี่ เพิ่นสำบายบ่พุ้น นั่งขับไปเลย บ่ต้องซื้อรถไถใหญ่ก็ได้ มีรถไถน้อยก็สบาย นั่งขับไปเลยพุ้น เห็นบ่ บ่ได้ย่าง บ่ได้ย่างนำรถไถเด้ นั่งกั้งฮ่มขับรถไถ หว่านข้าว หว่านข้าวแล้วก็มาไถพุ้น เห็นบ่ บ่ต้องย่างให้เมื่อยเลย คุมรถไถอย่างเดียว โอ้ย คือดีแท้ตาหนอม ทุกคน มีเงินหน่อยก็ใช้ไปตามหน่อย เฮามีรถไถเดินตาม เฮาก็เฮ็ดคือตาหนอมก็ได้ บ่ต้องย่างให้เมื่อย เห็นบ่ กำลังสิมาอีกแล้ว นั่นนะ เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ หว่านแล้วก็ไถ บ่มีรถใหญ่ มีรถไถเดินตามก็เฮ็ดได้พุ้น เห็นบ่ บ่ได้จ้างยากเลย ตาหนอมอะ มาแล้วเห็นบ่ นาหลายๆ ก็บ่ได้จ้าง เฮ็ดเอาเอง มาแล้ว มาแล้ว ตาหนอมมาแล้ว รถไถเดินตาม แต่ตาหนอมบ่ได้เดินเด้ ตาหนอมนั่งกั้งฮ่มนำก้นรถไถ เอ้ย จะแม่นดีหลาย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว